ปันผลฉ่ำระดับทุกเดือน อยากสร้างเงินเดือนให้ตัวเองนะคะ ด้วย ETF ปันผลสูงจากสหรัฐ XYLD ของ Global X เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Cover Call Option นะ ETF XYLD นะคะจะเป็นกองทุนเนี่ยที่เอาเงินของเราเนี่ยไปลงทุนนะในหุ้น ห้าร้อย ตัวในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แต่ประเด็นคือจะใช้กลยุทธ์พิเศษนะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยมีกระแสเงินสดนะเข้ามาประจำเลย และก็ปันผลให้คุณอย่างฉ่ำๆนะผลตอบแทนของเงินปันผลนะคะ เป็นข้อมูลย้อนหลังนะคะ สิบสองจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ XYLD ไปลงทุนนะคะในหุ้น ห้าร้อย ตัว ก็คือหุ้นในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย จากนั้นเนี่ยนะคะเขาก็จะขายสิ่งที่เรียกว่า call option call option คืออะไรครับครูพูดภาษาคนให้เข้าใจง่ายๆอ่ะ call option คือการขายคูปองนี่นะดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะวันนี้ ห้าพันหกร้อยสิบเอ็ด จุดเนาะ XYLD เนี่ยนะคะเขาก็ขายคูปองแทงขึ้นให้คุณนะคะ ราคา สอง เหรียญนะคะ ว่าดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยมันจะกลายเป็น ห้าพันหกร้อยหกสิบ จุดนะนักลงทุนก็ไปซื้อคูปองใบนี้มา สอง เหรียญถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนาะที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย พุ่งกลับขึ้นไปนะแตะ หกพัน จุด นักลงทุนก็จะได้กำไรไปเหนาะๆจากการเพิ่มขึ้นนะของราคาของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย โดยการซื้อแค่คูปอง สมมุติวันนี้ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลงไปเหลือ ห้าพันห้าร้อย จุด แทงขึ้นแต่มันดันลง จ่ายไปแล้ว สอง เหรียญจริงไหมสองเหรียญเนี้ยมันก็จะไปเป็นเงินนะคะ ให้กับ XYLD นะ XYLD ก็จะได้รับเงินจาก call option มาแบบเต็มๆ เอาง่ายๆ ขายคูปองแทงขึ้นอ่ะแต่มันดันลงอ่ะ <laughs> ก็ไม่เสียตังค์ไม่ได้รับค่าคูปองมาฟรีๆเขาก็เอาเงินจากคูปองตรงนี้เองเนี่ยแหละนะมาจ่ายปันผลให้กับนักลงทุนทุกเดือน ดังนั้นเนี่ยไอ้กลยุทธ์การขาย call option ตัวนี้เองนะคะ มันก็เลยทำให้ XYLD เนี่ยนะคะมีกระแสเงินสดเข้ามาเรื่อยๆ call option เนี่ยนะไอ้พวกสัญญา derivative พวกเนี้ยนะ มันเป็นการแทงไฮโลชัดๆเลยนะสมัยที่ครูเรียนเนี่ยนะคะ อาจารย์จะเรียกว่าอะไรรู้ป่ะจะเรียกว่าบ่อนถูกกฎหมาย